สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพามาชมกันนะคะ วันนี้ก็กำลังโหลดตู้คอนเทนเนอร์ไปประเทศฟิลิปปินส์นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะเป็นตู้สุดท้ายของปีนะคะ ก็คือขอบคุณลูกค้าฟิลิปปินส์มาก ๆ เลยนะคะ ที่อุดหนุนกันตลอดเวลานะคะ เป็น complete set ค่ะ ก็คือทั้งโรงเรือนไม่ว่าจะเป็นพัดลมเอ่อระบบลายน้ำลายอาหาร ถัง hopper auger ต่างๆนะคะ ก็คือครบเซตเลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะโหลดกันเป็นตู้สุดท้ายของปีนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวปีหน้าออเดอร์มาแล้ว แต่ว่ารอเขาให้ส่งปีหน้ากันใหม่นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะพาไปชมกันนะคะว่าขึ้นตู้คอนเทนเนอร์โหลดไปมะนิลาฟิลิปปินส์เป็นอย่างไรมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ โอเค อ่ะ Good morning. Today we are loading for the container to Manila, Philippines. This is the last container of the year. Thank you very much for uh, the customer from the Philippines that we uh, he ordered about the complete set with the exhaust fan, auto feeding system and drinking system. They has the about the cage, the plastic cage for the broiler farm. And then we today we are loading to the container, and then we will show that how to load, how to pack, how to everything in this clip to show you. Let's see. Let's go, มา.